สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะกลับมา unbox กันอีกแล้วนะคะ หลังจากหายไปสักพักนึงเลยตอนนี้ของที่เราสั่งมาก็มาส่งแล้วเนาะ ก็จะมีพวกการ์ดเจโน่แล้วก็อัลบั้ม Glitch Mode นะคะ ซึ่งเราก็จะมาแกะกันไปใน EP นี้แบบยาวๆเลยหรือเปล่านะคะ โอเค เราก็จะมาเริ่มกันเลย โอเคค่ะ มาเริ่มกันที่ชิ้นแรกกันเลยนะคะ นี่ก็อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นพวกการ์ดเจโน่เลยเนาะ นี่อันนี้เป็นสติกเกอร์แถมมาให้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเทียจิ๋วน่ารักมาก แล้วก็อันนี้มาดูกันเลยดีกว่า ขออนุญาตกรีดเลยนะคะ นี่น่ารักมาก น่ารักมากเลยเนาะทุกคนโอ้ยทำใจ Thank you and have a nice day. โอ้ย thank you เช่นเดียวกันเราขอกรีดตูดนะ ไม่อยากกรีดหน้าเจโน่อะอันนี้เป็น trading card นะคะ อันนี้คือ trading card เนาะ เป็น Universe Let's Play Ball ของ NCT U นะคะ อันนี้เราไป ตอนที่ SM เปิด P แรกๆอะเราไม่ได้ทำการสั่งซื้อไปนะคะ เนื่องจากว่าไม่มีเงินเนาะ ก็แบบว่า รอพร้อมส่งแล้วก็รอคนที่แกะได้เจโน่ไปเลยดีกว่านะคะ ก็เลยแบบไหนๆก็แบบว่า เราซื้อพร้อมส่งแล้วก็หาคนที่เขาปล่อยเป็นเจโน่ทั้งคู่เลย อันเนี้ย ก็ได้มาในราคาแรงอยู่ที่ประมาณ 540 นะคะ จากราคามันไม่แพงเนาะ แต่ว่าดวงเรามันก็ไม่เคยสุ่มเจอเจโน่อยู่แล้วอะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เสียตังไปก็ไม่มีปัญหา นี่เป็น2ใบนี้เลยนะคะ คืออันเนี้ยเหมือนแบบเรียกอะไรนะ เจโน่เยี่ยมแม่หรอ แล้วก็แบบ <laughs> ตลกมากอะทุกคน ก็จะเป็น2ใบนี้นะคะ ที่เราได้มา นี่ตั้งไว้ตรงนี้เลย แล้วก็ เฮ้ยรถวิ่งเยอะมากอะคือแบบ ไม่เข้าใจเหมือนกัน อันนี้คือตอนนี้ถ่ายคลิปตอนเที่ยงคืนนะคะ ถ้าตอนกลางวันยิ่งกว่านี้อีกก็เลยแบบ เนาะ ปึ๊บ จืดๆก็เดี๋ยวรอนะคะ โอเค เดี๋ยวไปกันที่พัสดุชิ้นต่อมาเลย อ๋อ ต้องแกะอย่างนี้ด้วยเหรอ อุ้ยมีซีลซองมาด้วยเหรอ <laughs> โอเค ขอ รถวิ่งไม่ไหวทุกคน อันนี้คือ อุ๊ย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  น้องล้มเลย อันนี้เป็นเจโน่ something อะไรสักอย่าง จำชื่อการ์ดไม่ได้นะคะ คือแบบว่าอันนี้เราไปหากับพี่ที่รู้จักใน Twitter มานะคะ ก็เลยได้ใบนี้มา น่ารักไหม น่ารักมากเนาะ น่ารักแบบน่ารักมาก เดี๋ยวแกะกันเลยดีกว่า อ๋อ อันนี้การ์ดไม่รู้อ่านว่าไง something something C หรอ ไม่รู้ว่า something อะไรสักอย่าง ไม่รู้จักยี่ห้อนะคะ <laughs> ขออภัย คือไม่ได้ คือไม่ได้ตามแบบงานหรือผลงานอื่นๆ NCT Dream เลย นอกจากแบบ MV แล้วก็พวกรายการ เรียลลิตี้ต่างๆ พวกแบบผลิตภัณฑ์เอยอะไรเอยเนี่ยเราไม่ค่อยรู้นะคะ โอเค ตั้งไว้ วิแบบ มุมนี้ก็หล่อน่ารักเนาะ โอเค เดี๋ยวมากันดูที่พัสดุชิ้นที่3นะคะ อันนี้ก็คิดว่าเป็นการ์ดอีกเช่นเดียวกันเนาะ คือตอนนี้มีการ์ดที่อยากได้หลายใบมาก แผนไว้แล้วว่าจะซื้อนะคะ Thank you have a good day เป็น อันนี้คือเป็นคนที่ปล่อยต่อเรานะคะ หูบับเบิ้ลหนามาก โอ้ my god เดี๋ยวนะ โอ้มีสติกเกอร์แถมให้ด้วยนะคะ <laughs> คือแบบตกแต่งมาน่ารักมากอะ ของแถมน่ารักมากเลยเนาะ แล้วก็มีสติกเกอร์อันนี้มาด้วยนะคะ โอเค เราสั่งการ์ดอะไรไปมา <laughs> จำไม่ได้อะอ๋อ อันนี้นึกออกแล้ว เป็นการ์ดที่เรายังไม่มีเช่นเดียวกับพวกนั้นแหละนะ เป็นการ์ดที่เราทิ้งช่วงไปนานมากเลย เรียกได้ว่าเก็บหลังชาวบ้านชาวบอเขาเลยนะ นั่นก็คือ เจนเจนเจนนะคะ เป็นเจโน่ในอัลบั้ม Universe ที่เป็นฉบับ photobook <laughs> ไม่ฉบับเนาะ เวอร์ photobook แล้วก็เวอร์ Jewel Case นะคะ อันนี้เจโน่ See Through เนาะ ก็ไปซื้อมา อันนี้ตกใบละ จำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้นะคะ แต่ใบเลยอยู่ที่ประมาณ300นิดๆก็ถือว่าราคาลงมาค่อนข้างเยอะแล้วหรือเปล่าเนาะ แต่ใครก็อาจจะมีคนได้ถูกกว่านี้นะคะ แต่เราก็ได้มาประมาณนี้แหละเนาะ คือขนาดทิ้งช่วงไปนานมากราคาการ์ดก็ยังไม่ลง อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้เข้าไปตามซื้อการ์ดมานานมากแล้วเนาะ ก็เลยแบบ ไม่ได้ไปเห็นราคาที่มันดีๆหรือถูกลงอะไรประมาณนี้ ติดมืออ้าย อุ๊ย นี่ก็จะได้มาเป็น2ใบนี้นะคะ นี่เลย คืออันนี้คือเราดูมาแล้วมันก็จะมีพวกรอยเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยแต่เราก็แบบไม่ได้ซีอะไรขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าถ้าเราซื้อมาแล้วก็คือหมายความว่าเรายอมรับเนาะ อุ้ยน่ารักจึง จึงน่ารักมากน่ารักจุงนะคะโอเคเดี๋ยวต่อมาเราจะเป็นการ unbox อัลบั้ม Glitch Mode ของน้อง Dream กันนะคะ เดี๋ยวขอเก็บ การ์ดน้องแป๊บนึงเนาะ ขอต้อนรับอัลบั้มคืออันนี้ตื่นเต้นมากเพราะว่ารอนานมากนะคะทุกคน คือแล้วแบบ คือใจนึงก็ตุ้มๆต่อมๆเพราะว่าเขาส่งของช่วงแบบว่าก่อนสงกรานต์ใช่ไหมแล้วเรากลับบ้านอะของมันมาส่งที่หออะไรประมาณเนี้ยเราก็เลยยังไม่ได้แกะในทันทีนะคะ กล่องก็คือสภาพ บุบมาก กี่ตรงวะเนี่ย ตื่นเต้นจังคือต้องบอกว่าอันเนี้ยเป็นร้านที่เราสั่งเป็นประจำอยู่แล้วนะคะก็คือร้าน Baby Lucas 99เนาะใน Twitter คือแบบโอ้ย oh my gosh เอ๊ะมันจะแกะได้ไหม
ยุ่งยากมากนะคะ เดี๋ยว เรากรีดออกจากข้างบนแล้วดีกว่า
เราสั่งเป็นแบบไม่แกะไปนะคะ อุ๊ยไม่ได้แกะแบบอัลบั้มที่ไม่ได้แกะมานานมากแล้วอะ คือจำความรู้สึกลุ้นการ์ดไม่ได้แล้วอะ <laughs> โอเค เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะอันไหนเบอร์อะไรนะเดี๋ยวขอไปศึกษาแป๊บ โอเคหลังจากที่ไปศึกษาแล้วนะคะก็พบว่าปกเหลืองเนี่ยคือScratch World แล้วก็อันนี้เป็น Glitch World นะคะแล้วต้องขอโทษเรื่องเสียงรบกวนด้วยนะคือแบบมันจะเข้ามาเรื่อยๆนิดนึงเนาะแต่คือเราห้ามไม่ได้นะคะเพราะว่าห้องเรามันดันติดเขาเรียกว่าไอ้ที่แบบ สูบน้ำอะแท้งน้ำเหรอแบบ มันก็เลยแบบจะมีการสูบน้ำตลอดเวลาเนาะ เดี๋ยวเราจะมาแกะที่เวอร์เหลืองๆก่อนเลยนะคะเวอร์ Scratch World วิแบบ วิพี่โน่ ด้านหลังก็จะเป็นซีดีคือแบบรูปแบบมันสวยนะพวกแบบอัลบั้มเงี้ยแล้วก็สวยดี อุ๊ย อุ๊ย โอเค โอเค นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัว CD เพลงนะคะ เป็น regular นะคะ NCT Dream Glitch Mode ใน Verse Sketch Word Sketch Sketch Word นะคะ ออกเสียงไม่เคยถูกสักทีเนาะ ก็ เฮ้ยเดี๋ยวเรามา เปิดไปมันจะเห็นเลยปะ โอ๊ยไม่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  เราจะเอาออกมาทีละอย่างนะคะ โอเค อันนี้จะเป็น เชิงโปสพับนะคะ เป็นโปสพับ Glitch Mode โอ๊ย ใหญ่จังเลยพ่อหนุ่มนะคะ เป็นแบบนี้ แล้วก็ด้านหลัง ก็จะเป็นพวก thanks to นะคะ วิเอาดีๆลายมือเจโน่น่ารักมากนะ น่ารักน่ารักน่ารักกู อันนี้ก็จะเป็นของหนึ่งชิ้นที่เราได้มานะคะ อันนี้คือสติกเกอร์นะคะ เป็น Cash The Bling is back นะคะโอ้ย The Bling อะไร That Freak is back นะคะ นี่เลยนะคะแบบ ดีจังแล้วทำไมเจโน่ดูตาลอยขนาดนี้เลยลูก มันอยู่หน้าไหนนะ อุ้ย อันนี้คืออุ้ย คือ โอ้ยลูกเราจะโดนการแล้วเหรอ ไม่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 เอานี้ก่อน เอานี้ก่อน คือเมื่อกี้เราหลับตานะ อันนี้เป็น Glitch Mode นะคะ อันนี้ไม่สนใจเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าโปสการ์ดนะคะ ฉีกได้เนาะ เจโน่ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งมันก็จะมีรอยปะนะคะทุกคนเห็นไหมทุกคนไปแค่นี้มันได้เนาะ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ แบบเจโน่ละมากนะคะ คือทำไมเราคำไม่เจอไอ้นั่นนะ เออ ไม่ใช่หน้านี้หรือเปล่า อ้าว ทุกคนอยู่หน้าไหนอะอ๋อ อ๋ออ๋อ อุ้ยทุกคนอุ้ยอันนี้ไม่ใช่ ว้าย เดี๋ยวนะ โอ้ยมันไม่มีไอ้นั่นเหรอ เรายังไม่เห็น โอเค อันนี้เป็น ไอตัวแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่มันฟึบฟับฟึบฟับเนาะ หนึ่งสองสาม Mark ได้มาร์กนะคะ คือต้องบอกว่ารอบเนี้ย เราไปดูรีวิวร้านมาแล้วคนได้มาร์กเยอะมาก แล้วเราก็ไม่มีแนวโน้มจะได้เจโน่ด้วย เพราะมันมาเป็นล็อตเดียวกันอะ เนาะทุกคน เอ้า นี่ <laughs> แล้วเมื่อกี้คือเราคำหาตัวนี้นานมากไม่เจอนะคะ อันนี้เป็นสำหรับเป็นไปเล่นใน Arcade Center นะคะ ก็อันนี้ก็จะแบบหนึ่งใบใช้ได้หนึ่งสิทธิ์เนาะ แต่เราอยู่ไทยเราก็ไม่ได้ใช้หรอก โอ้ เฮ้ยจริงปะเนี่ย ได้มาร์กนะคะ ได้เป็น all mark เนาะ คืออย่างที่บอกไปนะคะ เราไปดูรีวิวร้านไปแล้วว่าแบบว่า ทุกคนได้มาร์กนะคะ แบบไม่มีเจโน่ผสมเลย <laughs> มีเจโน่ผสมมาก็จะเป็นแบบใบเนี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวรอให้เราไปปล่อยละกันเนาะ เพราะว่าเราก็เก็บแค่เจโน่นะคะ เดี๋ยวเรามาดู รูปต่างๆในอัลบั้มนี้กันดีกว่า เจโน่ Oh my gosh อุ้ย คือแบบเอาดีๆนะอัลบั้มเนี่ยจีซองหล่อมาก แบบสีผมแบบส่งมากอะ เดี๋ยวเราจะไปกันแบบเร็วๆเลยแล้วกันเนาะ ไม่ใช่เมนเราเราจะไม่หยุดนะคะ เจอไปแล้ว อุ๊ยเซ็กซี่ ดีมาก ดีไม่ไหวทุกคน ดูนี่ ตอนปล่อย teaser มาโคตรกาวใจเลย ว้าว อันนี้ก็จะเป็นพวกเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัว lyrics แล้วนะคะ ก็แต่ก็แบบมีรูปผสมมานิดนึง อ่ะ แต่ก็ อ่ะ แล้วหลังๆก็เป็นรูปนะคะ นี่พี่โน่คอยรักนะคะ โนมาร์กนะคะ มีเจโน่ผมชมพูคือดีมาก คือแต่ล่าสุดที่เป็นเจโน่ผมแบบน้ำเงินนะคือแบบเฮ้ยทุกคนแล้วคือแบบเหมือนถ่ายข้างป้าแล้วคือแบบโอ๊ย หล่อไม่ไหว คือแบบพร้อมสูญเสียเงินจำนวนมหาศาลให้เธอเลยอะ รู้ไหม โอเค ก็จบกับอัลบั้มที่1ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวนะ ก็จะได้เป็น อันนี้นะคะ เป็นมาร์กเนาะ เดี๋ยวขอเอาหลบแป๊บนึงเราเพื่อที่เราจะได้แกะอีกอัลบั้มหนึ่งนะคะ โอเค มากันสู่ที่อัลบั้ม Glitch นะคะ Oh my god Oh my god Oh my god อัลบั้มสะบัดเข้าขาตั้งกล้องไปแล้วหนึ่ง เกือบหิ้วซีดีไปด้วย อันนี้ก็จะเป็นซีดีแบบนี้นะคะ ทุกคนเห็นแล้วไหม Hi โอเค ปรืด มันอยู่หน้าไหนอะ อ๋ออยู่ด้านหลังเลย โอเค เดี๋ยวมาทีละขั้นละกัน อันนี้ก็เป็นโปสการ์ดอีกเช่นเดียวกัน อุ้ยมันใหญ่มากอะทุกคน เจโน่คือแบบดูไม่ดีเลยเพราะแบบรอยพับอะ เจโน่คือหน้าแตกไปเลยนะคะแล้วด้านหลังก็ยังคงความเป็น thanks to นะคะ เราคิดว่าเขียนเหมือนกันนะ แต่แค่แบบอยู่คนละเวอร์เฉยๆ คืออัลบั้มนี้เอาจริงยอมรับเลยว่าสีสวยมากอะเนาะ สีมันเข้ากันไปหมดเลยอะ อันนี้เป็นสติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้คือโอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวโปสการ์ดเนาะที่ฉีกได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ คืออยากจะบอกว่าอัลบั้ม Digipack อะตอนแรกคือเราไม่ได้ชอบเจโน่พวกชุดชมพูอะไรเงี้ย แล้วว่าแบบเหมือนสไตลิสต์แกงอะไรเงี้ย แต่เจโน่ Digipack ที่ขึ้นปกแบบเนี้ยคือหล่อมาก คือแบบไม่ไหว แล้วลืมบอกไปแล้วกว่าจะได้แกะ Digipack ก็น่าจะอีกสักพักหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราส่งกลับเรือแบบด่วนมานะคะ คือเราไม่ได้สั่งพร้อมกับตัว photobook ใหม่ คือเราตัดสินใจที่จะซื้อ Digipack นานมาก เพราะแบบว่า อุ๊ยเราจะ <laughs> เพราะแบบว่าคือไงอะ คือมันถ้าสั่ง7ปกมันถึงจะได้ปก main ใช่ไหมคะ แล้วคือถ้าเราสั่งแบบว่าเขาเรียกว่าไงอะ สั่งไปอาจจะไม่ได้ปกเจโน่ไง ก็เลยแบบรอก่อนละกันอะไรเงี้ย เนาะ โอเค อันนี้คือดีมากนะคะ โอเค อุ้ย ฉันจะบอกว่าฉันเห็นไปแล้วนิดนึงอ่ะ อันนี้เป็นตัว arcade ticket นะคะ ทุกคนเราไม่คิดว่าจะได้แจมิน Oh my gosh Oh my gosh Oh my gosh อุ้ย คือแบบไม่เคยได้แบบ member ที่เราเคยแกะอัลบั้มอะเราไม่เคยได้นะ คือมีแจมิน <laughs> เจโน่ที่ได้แล้วก็คือ ที่ไม่ได้ก็จะมีเหรินจี้อีกคนนึง ที่ได้คือก็จะมีมาร์ค แฮชาน จีซอง เชลเลอร์ โดยเชลเลอร์จะมาบ่อยมากนะคะ เดี๋ยว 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 คือ อันเนี้ยคือมันคู่มาด้วยกันปะหรือแบบมันสุ่มทั้งคู่ คือแบบ เราได้แบบ ได้คือเราได้ออแจมินกับออมาร์คนะคะ อุ้ยทุกคน มันดูดีที่สุดเลยเว้ยแก คือเสียงก็คือไม่ไหวมากค่ะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยทุกคน คือเมนไม่มานะ แต่ก็คือแบบ นี่ เป็นนานา รูปนี้แย่มาก อ๋อ มันรูปอย่างนี้อ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ของมาร์กอะ อุ้ย หล่อนะ หล่อนะ เนาะ อุ้ย อุ้ย ยันนานานะคะ ยันนานาเนาะ ชีจือนี่ ชีจือนี่นะคะ เฮ้ยที่แบบ เนาะ อุ้ย โอ้ my god คือแบบ คือ <laughs> มันเหนือความคาดหมายเราไปหมดเลยเว้ย โดย การ์ดที่เราได้มาก็จะมีเป็นอันนี้ด้วยนะคะ เป็น เจโน่ ซีทรู อันนี้เป็นเจโน่อะไรสักอย่าง <laughs> แล้วก็เป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือ ของที่เราได้มาทั้งหมดในวันนี้เลย โอ้ยแล้วทำไมซองมันไหลตลอดเลย <laughs> ไอ้ อยากแกงได้ปะ โอเค อุ้ยทุกคน <laughs> เมื่อกี้โมตื่นเต้นลืมเปิดอัลบั้มเวอร์กิชให้ดูเลย คือแบบ โอ๊ยโมแต่ไปตื่นเต้นอะไรก็ไม่รู้นะคะ <laughs> เดี๋ยวแบบ ต้องเปิดอันนี้ให้ดูด้วย อุ้ยทำไมเป็นคนขี้ลืมขนาดนี้เนาะ อายุยังไม่เยอะเลย เนี่ยคือแบบ สไตล์ชุดคือมันไม่ได้อะ คือแบบ แต่เบ้าหน้าแบบไง ว้าว รับภาพไปคนเดียวเต็มๆเลยครับ แต่อัลบั้มเนี้ยสีสันแบบโคตรน่ารักเลยเนาะ คือเราชอบมากอะ โดนประกาศจับหนึ่ง <laughs> Wanted นะคะ NCT Dream Beta Trace Coming Soon อันนี้ก็คือ PNG ปลอมนะคะ ปลอมมาก คือลากมาแล้วติดพื้นหลัง <laughs> อุ๊ยแล้ว อุ๊ย ทำไม แบดกายได้ขนาดนี้ เอ้ย แบดกาย แบดบอย คือคลิปนี้น่าจะแบบยาวๆเลยอะ ไม่รู้จะมีคนไปดูไหมนะคะ อุ๊ย คือแม้ชุดไม่ให้แต่คือแบบก็หล่อมากอะ <laughs> อันนี้อุ้ยสีสันแบบ colorful มากอะแบบน่ารักมาก จับคู่สีอุ้ยคู่สีตรงใจเรามากเลยว่ะทุกคน โอ้โห เจโน่ Oh my gosh น่ารักจังเลยอัลบั้มนี้ตกแต่งแบบน่ารักมากอะ ว้าว เรียกพ่อสิครับ <laughs> อุ้ย อุ้ยอันนี้ก็จะเป็นของที่เราได้เนาะ คือ คิดอยู่ว่าคือไหนๆก็เปิดคลิปมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะทำการจัด การ์ดใส่แฟ้มอะไรให้เรียบร้อย เนาะ อันนี้ก็จะเป็นอัลบั้มที่เราได้มานะคะ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดที่ได้จากอัลบั้ม เดี๋ยวอันนี้ถ้าหาแลกไม่ได้นะคะ เราจะทำการปล่อยขายเนาะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนพวกซองใส่การ์ดด้วยนะคะ นี่ ซองใส่การ์ดที่เราได้มาแล้วก็ใช้อ่ะ คือได้มานี่คือไม่ได้หมายถึงได้สปอนเซอร์นะคะ ได้ซื้อมา ก็คือตัวของสยามบอร์ดเกมเนาะ คือเราใช้จะหมดแล้วอะ แต่มีอีกซองนึงเนาะ คือเราซื้อมาทั้งหมด3ซอง ใช้หมดไปแล้วซองนึง แล้วก็ซองนี้กำลังจะหมดอีกรอบนึง เดี๋ยวมา แกะซองการ์ดกันดีกว่า เอาดีๆเนียบมากนะ เนียบมากอะ เราเป็นคนไม่ชอบใช้ซองการ์ดที่เขาให้มาเนาะ ไม่ว่าจะ ดีขนาดไหนก็ตามเราแบบสบายใจที่ใช้ ที่เราแบบใส่เองแล้วก็แบบว่าถึงแม้ว่าอาจจะเป็นยี่ห้อเดียวกันแต่เราก็แบบสบายใจที่จะใช้ของเรา หล่อมาก <laughs> ซองการ์ดใหญ่มาก จีโน่ คือถึงแม้อัลบั้มเนี้ยคือเราจะไม่ได้เจโน่ใช่ไหมคือแต่เราสั่ง ไอ้ในส่วนของการ์ดเจโน่จากMercari ไปแล้วนะคะ <laughs> คือเหมือนมันรู้ว่าตัวเองไม่มีดวงไงก็เลยทำการแบบให้คนแบบกด Mercari ให้อะไรเงี้ยแต่คือที่เราขาดก็น่าจะเป็น เดี๋ยวนะ เรามีมูโม่ photobook แล้วก็ digipack ครบแล้วก็เราไปสั่งอันไหนมาอีกนะเดี๋ยวรอสักครู่นะทุกคน คือนึกไม่ออกแต่อันนี้คือการ์ดเจโน่ที่แบบเราให้คนกดให้นะคะ เนาะก็จะมีเป็นอันนี้นี่แหละคือแต่เราก็ไม่รู้อะไรมากคือตามการ์ดไม่ค่อยทันเนาะเพราะทิ้งช่วงไปนานมากเลยโอ๊ย <laughs> โอ้ my god โอเคค่ะเดี๋ยว ขอย้ายอัลบั้มสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวมาจัด การ์ดใส่แฟ้มเอ้ยถูกแล้วการ์ดใส่แฟ้มกันนะคะ คือไม่ได้ซื้อการ์ดเรียกว่าไงนานมากอะทุกคน ล่าสุดที่ไปได้มาก็จะน่าจะมี FCMM นั่นแหละน่าจะมีแค่เอ้ยไม่ใช่มี FCMM แล้วก็ อันนี้ที่ได้มาเนาะ FCMM 2ยังไม่ได้ซื้อเลยนะคะ โอเค อุ๊ยทำไมเรามี2ใบอะ อ๋อเดี๋ยวคืออันนี้คือเรามีอัลบั้ม Jewel 2เวอร์โอ๊ยโอ๊ย คือฉันเป็นอะไรของฉันก่อน นี่ แบบนี้ นะคะ อันนี้ตัว 2020 ไอ้พวกอัลบั้มเนี้ยก็ครบแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็น photobook หรือ Jewel แล้วก็ ตัวมูโม่นะคะ ขอนึกก่อน อันนี้ก็ใส่ช่องนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะมันได้พอดี Let's play it ball นี่ก็จะเป็นการ์ดที่เราใส่มานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ยะ เรียบร้อยก็ คิดว่า คลิปนี้ควรจบไปเพียงเท่านี้นะคะเพราะยาวมากแล้วก็วันนี้ก็บ๊ายบายค่ะทุกคน